เอานั่งดีๆก่อน <laughs> เพราะสมบุกสมบันมากทำคลิปนะ เอ้ย จะอะไรจะสมบุกสมบันขนาดนี้ เย็นตาโฟหม้อไฟ สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ <laughs> สมบุกสมบันมากกินในป่าในดง อ่ะกำลังร้อนๆแล้วมันกระเด็นใส่หน้าไหมนี่ กินเหลือจากเมื่อวาน แล้วก็เอามาเติมผักเอา แค่นั้นแหละที่จะกิน เติมผักมีช้อน เอาวางตรงไหนได้นี่ โอ้มันก็ต้องขยับโต๊ะไปหน่อยเนาะ มันจะได้มีที่วางช้อน เออ perfect ไหลดีดแหละ เอาก้มลงหน่อย มาเพื่อนๆมา จะได้เห็นใกล้ๆว่ามันแซ่บขนาดไหน จริงๆวันเนี้ย นัดธนามากินเย็นตาโฟนะ ขอบอกธนาเอ้ย เอามาเดือดดีแท้ละ แต่เมื่อวานเนี่ยยุ่ง ยุ่งมากแล้วก็เลยกินทำกินกันก่อน เดี๋ยวธนาอย่าพึ่งนะ เดี๋ยวเพื่อนแพทจะไปทำให้กินถึงบ้าน ยกหม้อเย็นตาโฟไปให้กินถึงบ้านเลย รอบนี้ขอนิดนึงก่อน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานนี้ยุ่งทั้งวันเลย แล้ววันเนี้ยก็ไปส่ง KEVIN มา แล้วก็กลับมาก็เหนื่อยไง เดี๋ยวถ้าเนี้ยกินอันเนี้ยหม้อจากเหลือจากเมื่อวาน ก็เลยมาใส่ผักเติมกินเมื่อวานทำเยอะ อร่อย เดี๋ยวไปหอบหม้อไปทำให้กินที่บ้านเพื่อน รอบนี้ขอ cancel ไปก่อน เหนื่อยมาก เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็จะไปนอนพักผ่อน เดี๋ยวตอนเย็นจะไปนวด มีนัดนวดบ่า เพราะว่าปวดบ่ามาก ปวดจนชนิดว่าทำงานไม่ได้อะดูดิเดือดปุดๆเลยไม่ไหวร้อนปิดก่อน เย็นตาโฟหม้อไฟกลางสวน ร้อนสะใจดี ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้ว อร่อย ซื้อผักบุ้งมาใส่เมื่อกี้ไปตลาดนัดมาก็เลยได้ผักบุ้งมาใส่ เอาแต่ก้านมันใส่ เดี๋ยวเอายอดไว้ผัด ไม่มีผักนะ เย็นตาโฟหม้อไฟ เออไม่ใช่ ไม่มีเส้น เกาเหลาเย็นตาโฟหม้อไฟแล้วกัน ไม่มีเส้น แซ่บมาก ไม่อยากกินเผ็ดมากแสบท้อง โอ้ยลวกปาก มีพริกมา ปากพองแล้วตายห่าแล้วกูปากกู ปากเบิร์นปากตัวเอง เจ็บ เอออยู่ในหม้อนี่มันร้อน เอามาใส่ในถ้วยนี่แล้วกัน ไม่ต้องกิน กินใส่หม้อไฟแต่ปิดไฟไว้ มันร้อนลวกปากเอาเพื่อนๆ กินแต่ผัก ผักกับลูกชิ้น แล้วก็ใส่ปลาหมึกกับกุ้ง ปลาหมึกกับกุ้งก็ไม่ค่อยชอบกินหรอก แพทชอบกินลูกชิ้นมากกว่า ชอบกินลูกชิ้นปลา กินมันคาหม้อนี่แหละ กินคนเดียว ไม่ใครกินด้วยหรอก หม้อนี้กินไป3 วันรวด ช่วงนี้ยุ่งมากหัวฟูอะไรไม่รู้นักหนาลุมเล้า มีแต่เรื่องนู่นเรื่องนี้เข้ามา ไม่ได้หยุดเลย ลูลู ลูลู you want to join us? สวัสดีแฟนเพจของลูลูอะ อืม ลูสวัสดียัง Say hello ยัง อืม ลูลูมาละ อืม อืมให้ทำชิ้นพออยู่ กุ้ง ปีนมาแล้ว กินอะไรล่ะลูก หม้อมันร้อนนะลูกเอ้ยไอ้กุ้งมา กิน จุ๊บจุ๊บกันมา จุ๊บจุ๊บกันอ่ะ อันนี้ลูลู come here แมวฉันสุดที่รักของฉัน อืม อืมลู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 อ่ะ เห็นไหมล่ะ จะโดดลงหม้อให้ไม่ได้หรอ ร้อน เอากุ้งออกมา เดี๋ยวให้แป๊บมันร้อน Not now, later. อ้าวก็เป็นอย่างนั้นน่ะกระเด็นใส่หน้ามึง ร้อนกองไว้นี่ก่อน ต้องให้นางต้องปูผ้าให้นางกินนะ ปูผ้า ป้อนแล้ว มันใหญ่ไป กินไม่ได้ ร้อน ร้อนนะลูก จะลวกปากหนู แม่บอกไม่เชื่อ เป็นอย่างนี้แหละ ให้เป็นตัวนี่มันจะกินนะเพื่อนๆนะ แมวเทวดา ลูกเทวดา เป่าก่อน กลัวร้องลวกปาก ก็กินเอง ฉันจะกินข้าว เธอกินเอง คุณลูกกินเองไงลูก กินเอง อ่ะ กินเอง มันเย็นแล้ว มันเป็นอย่างเงี้ย แมวฉันอะ อ่ะ กินโชว์เพื่อนๆน่ะ นางชอบมากกุ้ง ให้กินเองก็ไม่กินด้วยนะ อยากกินมันร้อนนะ มันลวกปากอะ ตักมาไว้ในถ้วยนี้ โอ้ ไม่ไหว มันลวกปากเพื่อนๆเลย ร้อนมาก นั่นแหละ กินในนั้นแหละลูก จะให้แม่มึงป้อนหลาย กูก็เมื่อยกูเด้อ กูก็จะกินของกูเนี่ย น้ำเย็นตาโฟทำเอง เพื่อ อ่ะ เนี่ย กินไม่ได้ ตีนเขี่ย ไม่มีความสามารถ กินไม่เป็น กินเขี่ยเอา เออ บีบเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะ กินได้ จะไปวางชิ้นใหญ่ๆให้ ก็ตีนเขี่ยไปเขี่ยมา กินไม่เป็นอ่ะ แล้วก็เห็นไหม กินได้ไหมล่ะลูก เอา เนี่ย บีบเป็นชิ้นเล็กๆให้ เอากินได้ เอากิน ช่วงนี้กรมสาธารณสุข YouTube ไม่ค่อยเข้า เลยทำได้ ช่วงไหนกรมสาธารณสุข YouTube ตรวจสอบนี่ โดนด่าเละเทะหมด ช่วงนี้เงียบหายไป ไม่โดนตรวจสอบ เป็นไรทำได้ จะมาเป็นพักๆ อร่อย กินคาหม้อไม่ไหวมันร้อน แพทกินลูกชิ้น ลูลูกินกุ้ง ถอดรองเท้าก่อน วางไว้หลังกล้อง เบื้องหลังไม่มีใครรู้ เอาแต่เบื้องหน้าก็พอ โชว์แต่เบื้องหน้า เบื้องหลังนี่ไม่รู้อะไรบ้าง หลังกล้องไม่รู้อะไรบ้าง แล้วจะเอาเตาแก๊สมาตั้งทำไมก็ไม่รู้ มันร้อน กินหมดแล้ว เอาไม่รู้ อย่ามาจ้ำคาหม้อฉัน หม้อฉันพังหมด แมลงวัน กุ้ง ลูกชอบกินกุ้ง ลูกเอาอีกไหมกุ้ง ฉันเอากุ้งให้แมวฉัน แมวตัวโปรด เป็นคนรักสัตว์ แต่ไม่รักเด็กเลย เด็กไม่รัก ไม่ใช่นางสาวไทย เลยไม่รักเด็ก รักสัตว์อย่างเดียว ดูดก่อน เอาแมลงวันก็มางานนี้ กินได้ไหมโตฟูอ่ะ มันร้อนอ่ะ อันนี้เย็นแล้วมั้ง โตฟู เหมือนร้านอาหารอ่ะ มีเห็ดด้วย ใส่ผักเท่าที่มี เห็ดเท่าที่มี เย็นตาโฟนี่ไม่ยากหรอก น้ำอร่อยจบ ไม่ได้ทำเย็นตาโฟต้มยำเนาะ เขาชอบทำกัน ดู เดี๋ยวนางกินอิ่มแล้วนางก็ไป ลูกชิ้นแผ่น ญาติมา ญาติมาเยี่ยม ญาติมาเป็นขโยงเลยตอนนี้ ลูกชิ้นนี่ชอบมาก ชิ้นลูกใหญ่เนี่ย ลูกชิ้นปลา ชอบกิน มันเป็นอย่างลูลู อิ่มแล้วเหรอ ไปกินเยอะกินแย่อะไร กุ้งสองตัวก็อิ่ม กินไป เผื่อทั้ง ใครช่วยทำ YouTube ดีสุด ก็ลูลูเนี่ย เห็นตั้งกล้องแล้ววิ่งแจ้มาเลย รู้นะ ไม่ใช่ไม่รู้ ฉลาดจะตาย ชอบออกกล้อง ถ่ายลง TikTok ก็บ่อย เป็นดาว TikTok ลูลูก็เป็นดาว TikTok เห็นไหมใส่ผักเท่าที่มีนี่ ดอกกระหล่ำก็ใส่นี่ มันเข้ากันไหม ไม่รู้ มันไม่มีผักก็ใส่ได้ ใส่ได้หมด กินเท่าที่มี เท่าที่มีกิน มันเป็นไง มันอยู่ในน้ำมันจะอร่อยไหม พอนะ หมดแล้วนะ ฉันอิ่มแล้วนะลูลู ฉันจะไปแล้ว จะลาเพื่อนๆไปแล้ว ชอบกินลูกชิ้น ผักไปเลย เอาไว้กินต่อตอนเย็น ปลาหมึก โอ้ ร้อนไม่ไหว เออ ไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ลาไปกับเย็นตาโฟ หม้อไฟกลางทุ่ง สนามหญ้า แล้วก็ว่าไป กับลูลู ลูลู บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะก่อนลูลู ไปแล้วจ้ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย